ตกปลาคลองก็ต้องคันสีเขียวๆนี่แหละ
เลือกตั้ง
ปลานก
นายกอบต อีกครั้งหนึ่งหนอชาวปวงชนตำบลคลองห้า เลือก
ปลาตัวแรกคืออะไร
ตะเพียน นั่นไง
เพียนตัวแรกกี่นาทีนะมาเนี่ยฮะหายใน
เดี๋ยวเช็คเวลา
เรารอนานเท่าไหร่ ปลาตัวแรกครับของคลองห้าครับผม ตัวแรกหมายคลองห้ามาแล้ว เฮ้ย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  วักแล้ว ปลาปลา นี่ นี่ครับ สวยเลยแจ่ม ไรนี้ ลอกใหม่คันใหม่เปิดหัวเป็นปลาอะไร ตะเพียน เดิมเบ็ดใหม่ด้วยปลาตะเพียนครับ สวยเลย
นี่ครับ
เติมของใหม่
เติมของใหม่ลอกใหม่
เอาเข้ารัวๆเอาไม่ทันแล้วงานนี้ เดินอีกแล้ว เฮ้ยนายวินัย
ปนินปนิน ไปสวยอยู่ นี่ครับ โอ้ยเกือบไม่ได้ตัว
นี่แหละ กินติดหรือเปล่า
อยู่เบ็ด นั่น มาแล้วครับอาจารย์
เฮ้ย
อาจารย์หลงหลงเหลงเหลง
เออลอกใหม่ โอ้
โอ้สเปคมันไม่ได้
ไม่ทันเลย ว่า
ต้องสั่งเบอร์สามพันอ่ะ ตกปลาคลองมันต้องคันเขียวๆนี่แหละ
เลือกตั้ง
การลงเหนียว
นายกอบต อีกครั้งหนึ่งหนอชาวปวงชนตำบลคลองห้า เลือกคนตรงไป จริงใจที่ใส่กว้างไกลกว่าไม่เคย
อาการแปลกๆนะวันนี้
เลือกไว้ ใช้คิดผิดดินเรื่อยมา
ในกล้องเป็นแบบนี้แน่เลย
เลือกเพียงวิไลนาตำบลคลองห้าของเรา
มันเป็นนักไข้เหรอ
เป็นแล้วสุ่มเสี่ยงใช่ไหม
อืม วันนี้ใครเป็นไข้เด็ก ติดโควิด
โควิดหรือเปล่าเนี่ย
ทันทีเลยนะ
พร้อมไม่พร้อมดูดิเนี่ย เกี่ยวเม็ดโฟมมาตั้งแต่บ้าน
โอ้ เหี้ยโดดน้ำ
ฮะ
มันมีรอยงูเหรอ งูตกน้ำตก ลอย
เห็นไหม กล้องผมอยู่ เดี๋ยวไปซูมเอา
มันลงในน้ำเลย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้พบกับน้าใจแล้วก็ นายวินัยครับ เหมือนเดิมครับสองคน
สวัสดีครับ
สองคนสองคมนี่ วันนี้เข้าหมาย คลองห้าครับ หมายดีหมายเด็ดหมายดังของน้าๆหลายๆท่าน แต่ผมเพิ่งมาครั้งแรก <laughs> ก่อนหน้านี้ผมทำอะไรอยู่ เรามาถึงเนี่ย ยังไม่เจ็ดโมงเลย ประมาณหกโมงห้าสิบเรามาถึง แต่ข้างๆที่เราวิ่งผ่านมาเนี่ย น้าเขามาลงเบ็ดกันเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะโอ้โหเขามาตั้งแต่กี่โมง
เขามาจองหมายเด็ดๆไว้หมดแล้ว
เออหมาเด็กเขาเอาไปหมดแล้วแต่นี่ก็ เราก็มาเออบรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะเดี๋ยวจะให้ดูหมายครับวันนี้ นี่หน้าถนน รถวิ่งวิ่งอยู่เลยนี่เราตกอยู่ข้างถนนเลยครับวันนี้ หมายคลองห้า สวยๆครับนี่ โอเค เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม เรารอดูว่า ตัวไหนจะเอาขึ้นก่อนตัวไหนจะ ตัวแรกจะเป็นปลาอะไร ตามชมครับ หายไปไหนเอาแล้วคันใหญ่เจ้านะ
เอาเหรอ
อืม จอดแล้ว จอดทีเดียว
ติดแล้วติดแล้ว
จริงหรือเปล่า ปลาตัวแรกคืออะไร
ตะเพียน นั่นไง
เยียนตัวแรกกี่นาทีนำมาเนี่ยฮะหายใน
เดี๋ยวเช็คเวลา
เรารอนานเท่าไหร่ ปลาตัวแรกครับของคลองห้าครับผม ตัวแรกหมายคลองห้ามาแล้ว
อันนี้เจ็ดโมงสามสามก็ นับนับเจ็ดโมงยี่สิบห้า
เจ็ดนาที เอ้ยก็ไม่นานนี่หว่า
ไม่นานครับตัวเข้า
มีตัวเข้าแล้วรอไม่ถึงสิบนาทีครับ
อยากจะกินจัดเหมือนที่เขามาตกกันไหมต้องรอดู
อ๋อ ไอ้ไม้กิ่งไม้น่าจะเยอะ กิ่งไม้เล็กๆไม้
สายตะข่ายเด้อ กับเบ็ดลาว เสียอุปกรณ์แน่ ไม่เกี่ยวครับ
เอาหูเลยอ่ะตัวเฉยเลยไอ้คันคันไม่ดึงมีตัว อะไรแหม
ไหลเค็มครับ
เออ
เอ้า หรือว่ามัน
อยากออกกล้องวะ เฮ้ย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  วักแล้ว หางมา เฮ้ยนี่ นิน
เย็น
อุ้ย ใหญ่นะ
นี่ครับ
นินนินว่าแล้ว
ใช้สวยอ่ะ
กินอย่างเงี้ย
นี่ นี่ครับ สวยเลย
แจ่ม
ไซนี้
วิ่งวิ่งกินอย่างนี้
กระชากแรง
เออภาคแรง เอาเลยไม่ต้องปวด ปวดเองก็ได้นะ กิน โชว์
ปลาทอง
นิ่งๆกล้องนี้ ใหญ่ๆโชว์ใกล้ใหญ่
นี่ครับ ปลาทองครับไซส์นี้มาตรฐานครับ คลองห้าครับคลองห้าคลองหลวง มาแล้วมาแล้ว ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
ค่อยมา นั่นไงใหญ่อยู่ นี่ก็ดี เฮ้ยไหนไหน คันเล็ก เอาเบ็ดใหม่ ลอกใหม่คันใหม่เปิดหัวเป็นปลาอะไร ตะเพียน เติมเบ็ดใหม่ด้วยปลาตะเพียนครับ สวยเลย
นี่ครับ
เติมของใหม่
เติมของใหม่ลอกใหม่
ฮ่าฮ่า
ได้แต้มแล้วครับ
ได้แต้มแล้วเปิดหัวสวยลอกลอกหมานลอกหมาน
กินเม็ดโฟม
เอของ ของเราทำไมเงียบวะ แซ่บ
ปลาขาวนี่โดน คนใหญ่ก็ไม่
แปลก แปลกแต่จริง
เห็นไหม เฮ้ย
เออ
โอ้ยลืม
บอกแล้ว
โอ้ ย เปิดหวานหวานจะให้มันวิ่ง
โอ้
ลืม
เอาอยู่เว้ย
ที่ไปที่
เออ
ตะเพียนอ่ะ
โรยเกลือเลยเนี่ย
เอาเกลือซิ่งไง นี่ครับ
ซื้อถั่วมาตำ
แต้มที่เท่าไหร่แล้ว
สี่
สี่เหรอ
น่าจะ ลงใส่หนึ่ง
จำไม่ได้แล้ว ตอบนะ
ครับ
มาแล้วครับเริ่มรู้จักเหยื่อแล้วครับ
ยังไม่ติด
อ้าว
เม็ดผมหาย
กำลังว่าจะถ่ายรูปทุกรอบเลย ไม่ได้ถ่ายภาพนิ่ง
ไม่เคยได้ไหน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 
ถ่ายภาพนิ่ง
คันเดิมคันเดิมคันเดิม คันสอง
นี่เหรอ
นั่นแน่
ปลานิลชัวร์ ไม่อยู่อ่ะ หายแล้วอ่ะไวมากอ่ะ เอาเม็ดโฟมไปกินแล้ว ไอ้ตรงนี้เปิดเอง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเข้ารัวๆเอาไม่ทันแล้วงานนี้ ตะเพียน ไม่มี โอ้ยผมยังบอกเลยบอกว่ามันมันกินแบบ
ผีหลอกเปล่านะพี่นาย
ฮะ
ผีหลอกเปล่าวะ แต่ผมไม่มีตัวสักอันเลย
ทีแรกเลย
อ่าเจออีกแล้ว เฮ้ยนายวินัย
อะไรอ่ะ
ฮะ
งงไหมอ่ะ
ผีหลอกเจ้าเปล่าวะ
มีไม้แล้ว
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ
มันกินแบบนั่นเลยนะแบบระแวงมาก
เออ มันเป็นอย่างนี้เหรอทำไมไม่ติด เกิดอะไรขึ้น
สวยเลยอ่ะ
พี่น้อง
เหมือนจะอยู่อ่ะ ใช่ไหม
เออมันกินเหมือนมันอยู่แล้วนะ
ใช่ ได้ไหม เรื่องเขาร่ม ไหนไม่เกีย ติดแล้วติดแล้วติดแล้วติดจริง ติดจริงไม่จริงนัง
อุ้ย ตึงมืออยู่เด้อ
หลุดแล้ว หรือเปล่า ตัวแรกก็ ตัวนี้แหละ
นี่ครับ ไหนปลาเค็ม
ตัวนี้แหละที่เด็ด
กินไส้เดือน
เคยคนเคยมา
อืมเหรอ เกิดใจ มันคืออะไรอ่ะดึงแรงอยู่นะ โอ้ เปิดมากินแปลกๆแล้วครับหมายนี้
เอา กลับมาแล้วนี่รถยนต์
รถยนต์ อ๋อฟอร์ดอ่ะนะ
อืม หน่อยเจอของแปลกเจอเลยเจอของยากแล้วครับ เป็นยังไงเนี่ยหมายเนี่ย หลายครั้งเลยที่วัดแล้วไม่ได้ตัวเลย เกิดอะไรขึ้น
แสดงว่าหมายเต็มแน่เลยไม่ให้กลับมา ก็ใครก็ไม่เลย เงียบเลย
วัดปลาไม่ติดหรือลูกผมด้วย เอาแล้ว
แรงมาก
ติดแล้ว คัตเตอร์คัตเตอร์
มันสู้อ่ะ
เดินหน้าไว้หน่อยสิ
ปนินปนิน ไปสวยอยู่ ดูครับ โอ้ยเกือบไม่ได้ตัว
นี่แหละ
กินติดริมที่ปากนิดเดียวเอง
มา
ไปโดนนิดเดียวหลุดเลย
วัดไม่ค่อยติด
เหมือนมันกินมันรีบกินแล้วรีบไป หนีก็คือ
นี่คือมันหายาก
เฮ้ยติดละ มีตัวมีตัว ติดติด กิน
โอ้
โอ้
เกี่ยวหลังว่างั้น
ไอ้ตัวนี้เหรอ
เกี่ยว
มันหนักเหยื่อ ผมก็ผมก็ว่า
โอ้ย
โอ้ยเนาะ เปล่าครับเกี่ยวหลัง ไม่ได้ตัวใหญ่นะเมื่อกี้
ปลาที่ดอก
โอ้
ปลาที่ดอกอีกแล้วผม
แม่ลอยปลากาย
เออ
เกี่ยวนี้
เกี่ยวก็เกี่ยวปลากายเลย
ยิบยิบ
มองไม่รู้เลยอ่ะ หนักอะไร โอ้โห
สายแว้น
ไม่เอาไซส์นี้จะไปเอาไซส์ไหน
สายปลาเค็ม
ไส้เดือน
ไส้เดือน
กินเหมือนไม่มีแรง ย้าย เก้าโมงสี่สิบห้า โอเคจัดละ
คุยกับนายวินัยแล้ว หมายนี้น่าจะมีแต่แค่ เล็กๆอย่างนี้แหละ สิบห้านาทีเนาะ
ครับ เพราะว่าหมายมันไม่มันคือคลองยาวๆอย่างนี้เราล็อกได้
เดี๋ยวเราจะเลาะวิ่งไปอีกเรื่อยๆครับ เราจะวิ่งหาหมายหาปลา
หาเหลี่ยมไปเรื่อย
เก็บย้ายครับผม
หมายสวยครับ เข้าดีอยู่ แต่ตัวเล็ก มันจะมาเป็นพักๆช่วง แต่เรายังไม่พอใจ
ลอง เลาะดูเรื่อยๆครับ เผื่อจะเจอจุดไหนที่มันเข้าจัดๆ แต่ก็ใช้เวลาไม่นานนะก็หลายแต้มอยู่นะ จาก เจ็ดโมงครึ่งเหรอ
อืมเจ็ดโมงสามสาม อะไรที่ไหน
ก็โอเคอยู่ แต่เห็นว่าเรามาแล้วคลองมันยาวๆก็เลยลองเลาะดูไป นานๆมาทีใช่ไหม
วันนี้ คือเราจะมาลองหมาย เรามาเทสหมาย ให้ทุกคนดูว่าจุดนี้มันก็มีตัว
เผื่อเราไปเจอ
เอาเราย้ายหมายมา มาใหม่นี่สิบ สิบโมงครึ่ง สิบโมงสามสาม ตรงนี้อยู่เลยสนามแข่งรถมานะครับ อยู่ใกล้สนามแข่งรถนี่แหละ
ไม่เห็นกระตุกอ่ะ
นานแล้ว นั่นไงนั่นไงนั่นไงกระตุกให้ดูแล้วนั่นไง อ่ะปลาตัวแรกมาแล้ว หมายใหม่มาแล้ว
ตะเพียนเพียนไซส์สวยอยู่
เป็นเวลา สิบนาทีพอดีพอดีเลย
ไซส์สวยครับตะเพียน
สิบโมงสี่สิบเจ็ด สิบสิบโมงสามสามเราลงเบ็ดเสร็จยังไม่ได้เสียบเลย ขึ้นดีได้ไอ้คนว่าเขา
เหยียบหนังไก่ เหยียบหนังไก่เหยียบปรากฏมันได้กินไก่เผา
เฮ้ยเฮ้ย
เอาอีกแล้วนั่นไง
ติดแล้ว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  ยน หยอดหยอดมาอีกแล้วครับ ตะเพียนตะเพียนมาอีกแล้วแต้มสองหมายนี้ เหยื่อหมดได้กลับ มาที่สองขอเลย
เอ้าคันใหญ่จริงเว้ย คันใหญ่คันใหญ่
ใหญ่
แต่เบามากอ่ะ คันใหญ่ ติดแล้วล่ะ เออ เหยื่อนะใจดีเลยปลาเข้ารัวๆเลย โอ้โห
ไม่เนี่ย
ไม่รู้เห็นมันดึงนึกว่ามันตก แต่จริงมันไม่ดี
โอ้ยเข้ากลาง นี่เลย
เห็นมัน
กลาง
ตกนึกว่าตัวใหญ่
กลางหัวเลย นิ่งจัด
วันนี้เรามาเทสหมาย หนึ่งวันสามหมายครับ ใช่ไหมหนึ่งวันสามหมาย
สามหมายพอ เอาแค่สามหมายพอนะ
เออ
หมายนี้ได้ ได้สองแต้ม
เหยื่อ เหยื่อยังดีอยู่เลย
เนี่ย เที่ยงตับเลยไม่มีอะไรเลย
เออมันมันบอกทำไมมันจอด
มันเจอฝูงกุ้งเปล่า
ไม่ใช่ อ่ะ หมายที่สาม
เอาให้มันหมานกัน
หมายที่สามของเราลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อย แต่ไม่รู้จะเป็นยังไงผลการ ผลประกอบการจะมีตัวไหม
ไม่น่าเชื่อ ว่าไม่มีปลาติด
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ไป ไปสองครึ่ง กลับดีกว่านี่แหละครับวันนี้ กี่โมงวะเนี่ย เอายังไม่ถึงบ่ายสองเลยนี่หว่า สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับ หมดแล้วครับวันนี้ หมดเวลาแล้วครับ คลองห้าหมายดังครับนี่ สามหมาย คิดดูว่า หมายตรงไหนที่ดีที่สุด <laughs> หมายแรกครับ <laughs> บอกเลยว่าหมายแรก หมายเมื่อเช้า หมายตอนเช้าเขาดีอยู่ ก็โอเคนะครับผม สำหรับทริปตกปลาคลองห้าคลองหลวงก็คงต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ พอได้มันพอได้หาย
หายข้องใจใช่ไหม
หายข้องใจสักที คลองห้าหมายดังของใครหลายๆท่าน จบแล้วครับ <laughs> บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป กินต้มไก่